สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage ตอนนี้เป็น Fit Money แล้วนะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย เอาละครับ ก็วันนี้เดินทางมาถึงตอนที่ 3 แล้วสำหรับ Money Management บริหารความเสี่ยงด้วย Reward per Risk แบบเข้าใจง่ายๆ คราวนี้ตอนที่ 3 เนี่ยเราก็จะมาลงหน้างานจริงว่าเราสามารถเอาในเรื่องของ Reward per Risk แบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้งานในการเทรดอย่างไร ก่อนที่เราจะเข้าหน้างานพี่แดงก็จะย้อนไปที่หน้าตาเดิม ในกรณีที่เราเปิดออเดอร์ไม่แม่น แต่ถ้าสมมติว่า Reward per Risk ของเราเนี่ยมันโอเคก็คืออย่างน้อย Reward มันต้องสูงกว่า Risk สำหรับเพื่อนเทรดเดอร์ท่านไหนที่งงเอ๊ะแล้วอันนี้มันมาจากไหน พี่แดงแนะนำให้ไปดู 2 คลิปย้อนหลังของพี่แดงได้นะครับ ตามลิงก์มุมขวาบนเลยนะครับ ก็คือดูตอนที่ 1 ดูตอนที่ 2 แล้วมาดูตอนที่ 3 จะได้ไม่งง นะครับ ก็คือในกรณีที่เราเปิดออเดอร์ไม่แม่น หรือเราอาจจะไม่มีแนวทางในการเทรดของตัวเองที่ชัดเจน เหมือนตอนนี้เรามั่ว management นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราวางแผน reward per risk แบบง่ายๆ ก็คือกรณีที่ถูกทางเราต้องได้มากกว่ากรณีที่เราผิดทางนะครับ เทรดระยะยาวยังไงก็รอด พี่แดงลองแทนค่านะครับ ลองแทนค่า เลข 2 นี่คืออะไรก็คือความเสี่ยงที่เรารับได้ในแต่ละครั้ง นะครับ สมมุติว่าในการเทรดเรามีเงินทุนที่ 100 เหรียญ ในการเทรดแต่ละครั้งเนี่ยเทรดเดอร์น้องใหม่พี่แดงแนะนำให้เป็น 1% ก่อน นั่นหมายความว่าถ้าเราพลาดเนี่ยเราพลาด100 ครั้งเราถึงจะหมดพอร์ต นึกออกไหม ถ้าเราเทรดที่ความเสี่ยง 1% เนี่ยมี100เหรียญเราพลาดได้ครั้งละเหรียญเนี่ยเราพลาดได้ทั้งหมด100 ครั้ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่า100 ครั้งนะ เพราะว่าสมมุติว่าใน100เหรียญแรกเราเทรดที่ 1% นะครับ ก็คือถ้าเราพลาดเราเสียไป 1% ก็คือเราจะเหลือ 99 เหรียญถูกไหม แต่พอครั้งที่ 2 ต่อไปเนี่ยเราเทรดที่ 1% แต่มันจะเป็น 1% ของ 99 เหรียญที่เหลืออยู่ มันจะไม่ถึง 1 เหรียญ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดเราเสียต่อเนื่องไป100 ครั้งเนี่ยพอร์ตเราจะไม่เหลือศูนย์นะครับ มันจะมีเงินเหลืออยู่แต่ไม่ใช่ศูนย์แน่นอน แต่ในกรณีที่เราได้เนี่ยเราจะได้ 2% เนี่ยเราสมมุติเรา reward เราเป็น 2 เท่าถูกป่ะเราจะได้เราเสีย 1 แต่เราได้ 2 พอเราได้2เนี่ยมันจะเป็น 2% ของทุนที่เราเพิ่มขึ้นอีก เทรดครั้งแรกเราเริ่มต้นที่100เหรียญถูกไหมครับ เราชนะเราได้เป็น102แต่ครั้งนี้เราเทรดอีกแต่เราจะเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะของ102นะไม่ใช่100ที่เหลือ เพราะฉะนั้นเวลากำไรมันก็จะเป็น exponential เวลาขาดทุนมันก็จะเป็น exponential เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากำไรติดต่อกันเยอะๆเงินทุนเราจะเพิ่มสูงขึ้นเร็วเร็วกว่าเวลาที่เราเทรดแล้วเสีย นะครับเอาละคราวนี้เรามาลองลงตัวเลขสำหรับเทรดเดอร์ที่เริ่มจากกลางเก่ากลางใหม่ละก็จะประมาณ 2% แต่ถ้าเทรดเดอร์ท่านไหนเนี่ยที่เทรดกันล็อตหนักๆส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้คำนึงเรื่องนี้ <laughs> เขาอาจจะมองว่าเราพร้อมสู้ตายเราพร้อมสู้ตาย ก็คือ stop loss ด้วยเงินในพอร์ตที่มีนั่นแหละ อันนั้นก็ไม่ได้ผิดนะ อันนั้นก็เป็นสไตล์รูปแบบการเทรดอีกแบบหนึ่งเราเห็นเขาลงล็อตทีนึงอาจจะใหญ่ แล้วก็สมมุติมีเงินในพอร์ต 1,000 เหรียญ เราเห็นเขาลงล็อต5ล็อต10 ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ บางที 1,000 เหรียญเนี่ยเขาอาจจะแบ่งมาจาก 10,000 เหรียญที่เขามีเป็น 10 พอร์ต พอร์ตละ1,000 เหรียญก็ได้นะครับเขาอาจจะใช้ stop loss ด้วยเงินทุนในพอร์ตก็ได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปตัดสินใครนะครับ วิธีการเทรดของแต่ละคนไม่มีใครเหมือนกันครับ เทรดเดอร์ร้อยพ่อพันแม่ไม่มีใครเทรดเหมือนกัน เราอย่าไปตัดสิน เทรดเดอร์หลายๆหลาย ๆ คนที่เขาเทรดในระบบของเขานะครับ เพียงแต่พี่แดงจะไม่ค่อยเชื่อในเทรดเดอร์ที่บอกว่ารวยเร็วแรงวันรุ่งขึ้นก็เป็นเศรษฐีอะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปได้จริงในกรณีที่เขาวางแผนในรูปแบบการเทรดในเงินหน้าตักที่เขาจัดสรรเอาไว้ แต่ถ้าเราเข้ามาใหม่ๆแล้วไปเชื่อแล้วลงเงินหมดหน้าตักโดยไม่มีการแบ่งลงมาลงทุนเป็นพอร์ตแบบเขาเนี่ยแน่นอนครับเราก็คือเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐาน รู้ว่าอ๋อโอเค ถ้าเราจะลงแบบเขาก็ได้ แต่เราก็ต้องลงในปริมาณเงินที่เราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงได้ สมมุติในสิ่งที่เราไม่รู้ เราลงไปเพียงแค่ 10%ของเงินที่เรามี ใครมาชวนเทรดบิตคอยใครมาชวนเราเปิด ICO ต่างๆอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เราก็ลงไปแค่ 10%เวลาเสียเราก็เจ็บแค่ 10%เราก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมาเครียด ไม่ต้องมาร้องฟ้องร้องขึ้นศาลขึ้น DSI ถูกไหมครับ อะไรที่เราไม่รู้อย่าทุ่มลงไปหมด แล้วถ้าเรารู้เราก็รู้ให้มันลึกไปเลยนะครับ รู้ทฤษฎีรู้ความเป็นไปได้ที่มันจะสูญเสียมากที่สุดเป็นแบบไหน เราจะได้มากที่สุดแบบไหน อย่ามองแต่ด้านที่เราได้อย่างเดียว เอาละ <laughs> ยังไม่ได้แทนค่าสักทีพี่แดงแทนค่าไปว่าเราเสี่ยงได้ครั้งละ 2%แล้วเรามาลองกรณีแรกก็คือเปิดออเดอร์ไม่แม่นนะครับ เปิดออเดอร์ไม่แม่นปรากฏครั้งแรกเราถูกทาง เราได้เป็น 2 ถูกไหมเวลาเสียเราเสียก็เสีย 2%นะครับ เวลาเราได้เราได้ 2 เวลาเสียเราเสีย 2 นะครับ ได้ได้ 2 เสียเสีย 2 เห็นไหมคราวนี้วิธีง่ายๆครับ ให้เราลองรวมบล็อกสีเขียว บล็อกสีเขียวก็คือกรณีที่เราได้นะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 เวลาเราได้ตอนนี้เราได้ 32 แล้วเวลาเราเสียล่ะ 2 4 6 8 10 12 14 เห็นไหมครับ เราได้ 32 เราเสียแค่ 14 เพราะฉะนั้นเอามาหักลบกบหนี้กันแล้ว มันจึงได้บวกในระยะยาว นะครับ อันนี้กรณีเปิดไม่แม่นนะครับ แล้วถ้ากรณีเปิดไม่แม่นล่ะ แต่ว่าเราหมัดหนักก็คือ Reward per risk เราสูง แสดงว่าเทรดเดอร์สายนี้เนี่ยเขาจะพยายามหาต้นเทรนด์ก็คือหาจุดกลับตัวที่มันเป็นต้นเทรนด์หรือเป็นแนว swing trade เพราะว่า swing trade เนี่ยมันจะเปิดออเดอร์ตอนที่เห็น pattern การกลับตัว ซึ่งมันก็ต้องตั้ง stop loss ไว้ใกล้ๆ แต่เวลาที่มัน take profit มันจะไปไกลนะครับ swing trade ก็จะเทรดกันระยะหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ2-3 วัน ถ้าเป็น swing trade หรือ run trend เนี่ยเวลาเสียเนี่ยมันเสียบ่อย เพราะว่าโอกาสที่กราฟมันจะ run trend เนี่ยมันน้อย แต่ว่าเวลาได้จังหวะปั๊บเนี่ยมันจะได้ก้อนใหญ่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อนหนึ่งมันเซตหนึ่งคือ 8 8 5 40 นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาได้เซตนี้นะได้ 40 แล้วเวลาเสียล่ะ 2 4 6 8 นะครับ 10 12 14 16 18 เห็นไหม40 ต่อ 18 เพราะฉะนั้นเวลาถ้าใคร Reward per risk สูงมากๆเนี่ยโอกาสที่มันจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเนี่ยก็สูง เราลองแทนไอ้ตัวเลขที่พี่แดงบอกเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์สิ สมมุติว่าเราเทรดมาเนี่ยระยะเท่าที่พี่แดงทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยสมมุติว่าเทรดมาในระยะ 2 เดือน เราได้ 40 เสีย 18 เท่ากับเราได้มา 24%แล้วนะ เห็นไหมครับ เรามีเงินทุน1,000เราได้มา 240 เหรียญแล้วในระยะเวลา 2 เดือน แล้วถ้าสมมุติว่าเราฝึกฝนฝีมือตัวเองจนกระทั่งเราเข้าออเดอร์ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น swing trade เป็น run trend หรือว่าเข้าในจุดที่ time frame เล็กลง แล้วระยะทางมันก็เลยจะได้ take profit ที่ไกลขึ้น แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมในเรื่องของ spread แล้วก็อย่าเทรดในกรณีแบบนี้ในช่วงที่มันออกข่าว เพราะถ้าออกข่าวแน่นอนมันวิ่งไกลครับ แต่กว่ามันจะวิ่งมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจน stop loss เราหมดเกลี้ยงเราก็ได้ ถ้าจะเทรดด้วย time frame ที่เล็กลง พี่แดงก็แนะนำว่าอย่าไปเล่นตอนข่าว พี่แดงเห็นบ่นกันไปในคอมเมนต์ต่างๆเนาะว่าเวลาออกข่าวทีนะกระโดดข้าม stop loss อยากจะบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นทุกโบรกไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่แค่โบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่งเขาเรียกว่า slippage มันกระโดดข้ามครับ เพราะฉะนั้น stop loss ไม่ใช่ว่าคุณตั้งแล้วคุณจะได้ตำแหน่งตรงนั้นกั้นขาดทุนเราเอาไว้ทุกครั้งไม่ใช่นะ stop loss ในกรณีที่กราฟมันไม่เหวี่ยงมาก ไม่มีข่าวออกมันช่วยเราได้ แต่กรณีที่เราไปตั้ง stop loss แล้วกราฟมันกระชาก stop loss ไม่ได้มีประโยชน์เลยครับ มันจะไปกองรวมกันหมดออเดอร์นะครับ ไว้เทรดไปเรื่อยๆ เราจะค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าวิธีการไหนที่มันเทรดแล้วมันได้ วิธีการไหนที่คนสอนแล้วมันใช้งานไม่ได้จริง อย่างกรณีวางดักเป็นตะข่ายเนี่ย พี่แดงบอกได้เลยถ้ากราฟปกติใช้งานได้ แต่เวลากราฟกระชากครับ ไอ้ที่เราตั้งเอาไว้เป็น buy stop หรือ sell stop เอาไว้เนี่ย มันจะไปกองรวมกันที่เส้นสุดท้ายครับ <laughs> มันจะกองรวมกันเส้นสุดท้าย แล้วกราฟกลับตัวปุ๊บขาดทุนกระจุยกระจาย ลองดูครับทุกอย่างที่พี่แดงพูดลองมาหมดแล้วเหมือนกัน <laughs> เคสสุดท้ายก็คือการเปิดออเดอร์แม่น Reward per risk ก็สูงด้วยนะครับ พวกนี้ก็คือเชี่ยวชาญสามารถเทรดได้หลายรูปแบบในกราฟแบบเดียว กราฟรูปแบบเดียวบางคนจะถนัด run trend บางคนถนัด swing trade บางคนเทรดได้หมดเลย ชอบ sideway trend ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยโอกาสพลาดจะน้อยนะครับ แต่ก็ต้องมีชั่วโมงบินที่สูง สังเกตไหมครับ ถ้าบล็อกหนึ่งเนี่ยคือ 8 8 1 8 2 3 4 5 8 5 40 แต่เขาพลาดแค่ 1 2 3 4 พลาดแค่ 8 ชนะ 40 พลาด 8 เพราะฉะนั้นเขาได้ 32%ภายใน 1-2 เดือน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะถนัดแนวไหน หาแนวทางการเทรดของตัวเองให้เจอว่าชอบเทรดแนวไหน ถ้าเป็นไปได้นะ ฝึกจาก time frame ใหญ่ลงไป time frame เล็ก ก็คือฝึกจาก time frame day พอเราชำนาญ time frame day แล้วเราเห็นว่าสัญญาณมันมาน้อย แล้วเราค่อยขยับมาเป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือจากใหญ่ไปเล็ก มันจะทำให้เราฝึกเป็นได้เร็ว แล้วเราจะรู้สึกว่ากราฟมันไม่หลอกเราโบรกเกอร์มันไม่โกงเรา แต่ หลายท่านที่พี่แดงเห็นเนี่ยเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ใหม่ๆ เทรดจาก time frame เล็กเริ่มต้นเลย ก็เลยรู้สึกว่า โอ้โหกราฟมันกระชากน่ากลัวจังเลยโบรกมันทำกราฟหรือเปล่า เปล่าหรอกครับ เพราะ time frame เล็กมันยังไงมันก็กราฟมันไม่เสถียรน่ะการจะไปดูไอตัว pattern แท่งเทียนใน time frame 5 นาที มันก็ไม่แม่นก็เท่ากับ time frame 1 ชั่วโมงหรือ time frame day อยู่แล้ว แต่ว่าแต่ละโบรกเนี่ยมันอาจจะเหลื่อมล้ำกันบ้างเล็ก ๆ น้อยๆ เพราะว่าโบรกเกอร์เนี่ยมันเหมือนเป็นบริษัทนะครับ เป็นเหมือนบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งเวลาในการเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์แต่ละเจ้าเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอก ต่างกัน 2 วินาทีกราฟก็ไม่เหมือนกันละ ถูกไหม เอาแค่ประเทศไทยเราเนี่ย Bitcoin Exchange ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังๆ ทั้งหลายแหละ ลองไปเปิดกราฟ Bitcoin ดูดิครับ ราคายังไม่ตรงกันสักโบรกเกอร์เดียวเลย ก็คือเขาเป็นบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เราอย่าไปเทียบกับตลาดหุ้น ตลาดหุ้นน่ะมันรวมศูนย์เข้าตรงกลางที่ตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นราคามันเลยตรงกัน แต่ว่าถ้าเราเทรดในโบรกเกอร์ CFD เราเทรดใน exchange ของคริปโตเนี่ย แต่ละที่มันเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่เท่ากันละ แล้วก็demand supply ของแต่ละโบรกเกอร์ก็ไม่เท่ากัน มันแยกอิสระ เพราะฉะนั้นเราจะเอากราฟของแต่ละโบรกเกอร์ไปเทียบกันไม่ถูกนะครับ แต่ถ้ามันห่างกันสัก 20-30 จุดเนี่ย แต่กราฟยังเป็นทรงเดียวกัน อันนั้นรับได้นะครับ แล้วก็ที่พี่แดงเจอคำถามบ่อยเลย ก็คือโบรกเกอร์ exness โกงไหมทำไมกราฟไม่เหมือนชาวบ้าน พี่แดงก็ต้องบอกว่ากราฟ exness เนี่ย1สัปดาห์เขาจะมี 6 วันนะ เพราะว่าไอตัวเซิร์ฟเวอร์ของเขาอ่ะมันจะเป็น GMT ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น GMT บวก 2 ก็คือเวลาเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ตรงกับชาวบ้านอ่ะ พอไม่ตรงกับชาวบ้านปุ๊บ พอตัดเซิร์ฟเวอร์ปั๊บมันก็ขึ้นกราฟมาอีกแท่งหนึ่ง พี่แดงอยากจะบอกว่าพี่แดงเทรดหลายโบรกเกอร์ แต่ละโบรกเกอร์มันไม่เหมือนกัน จนหลังๆพี่แดงถึงไม่ค่อยมอง pattern แท่งเทียนเป็นหลักนั่นเอง มองไปที่ indicator ดีกว่า เพราะแท่งเทียนเนี่ยดูโบรกนี้นะ โอ้โห มัน pattern กลับตัวชัดๆพอไปดูอีกโบรกหนึ่งอ้าวไม่ใช่ฮะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะครับ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นหลังๆพี่แดงก็เลยเชื่อในเรื่องของเครื่องมือที่มันเกิดมาจากการวัดสถิติย้อนหลังแล้วประเมินว่าอนาคตอาจจะเกิดมากกว่า เอาละ <laughs> นอกเรื่องเอาเราไปดูหน้างานกันครับ ตัวนี้มาเป็นที่โปรแกรม MT4 ก่อนนะครับ เรามาดูหน้างานจริงว่าในกรณีถ้าเราจะเทรดแบบเป็นบล็อกแบบที่พี่แดงแนะนำตอนแรกนะครับ ตามทฤษฎีเลย มันสามารถทำงานได้จริงไหมนะครับเอาละพี่แดงดูที่กราฟ อันนี้เป็น GU Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าเราจะเทรดแล้วเราเห็นตรงจุดนี้เป็น price action หรือจะตรงนี้ก็ได้ price action นะครับ เราสร้างบล็อกขึ้นมา สมมติพี่เอาตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นเป็นตัวเลขยาวๆเนาะ สมมุติว่าเราเห็น price action แล้วเรากะว่าเนี่ยจุดหมุนคือ swing high ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเลย low เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้ง stop loss เลยจุดสูงสุดไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ถ้ามันเลยมาจุดต่ำสุดของแท่งสีเขียวนะครับ แท่งสีเขียวนี้นะเนี่ยจุดต่ำสุด ถ้ามันเลยมาตรงนี้ปั๊บเราจะเปิดออเดอร์ เพราะฉะนั้น stop loss ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ stop loss อยู่ประมาณนี้ แล้วเราเปิดออเดอร์ณจุดนี้ตั้ง sell stop ไว้เลยนะครับ จริงๆมันมีสูตรคำนวณอยู่นะครับ แต่พี่แดงอยากจะบอกว่าไอ้ที่บอกว่าให้เราเอามาหารกันธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่นะ เพราะว่าแต่ละคู่เงินเนี่ยมันจะมีค่า pip value ที่ไม่เท่ากัน ถ้าเป็น GU หรือ EU เนี่ยเราเอามาหารกันได้เลยนะครับ ระยะทางนะครับ ระยะ stop loss ตรงนี้หารด้วยจำนวนเงินที่เราสูญเสียได้ สมมติว่าเราสูญเสียตรงนี้ได้ครั้งละ ทุน1,000เหรียญ เราสูญเสียได้ครั้งละ 2% ก็คือ 20 เหรียญ ให้เราเอา 20 เหรียญหารด้วยระยะ stop loss นะครับ อันนี้มันใช้ได้เฉพาะ GU EU เนื่องจากว่า 2 คู่นี้ pip value มันจะเป็น 1 ใกล้เคียง 1 นะครับ แต่ถ้าเป็นคู่อื่นอย่างเช่น AU เป็น UJ อย่างเงี้ย pip value มันไม่เท่า มันมีการคำนวณ แต่พี่แดงในสายเทคนิคเนี่ย พี่แดงมองว่าแล้วเราจะมาคำนวณทำไมให้เสียเวลานะครับ พี่แดงจะมี indicator ซึ่งเคยสอนไปแล้วนะครับ ชื่อว่า Profit Line สำหรับ MT4 นะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ลงยังไงก็ไปดูลิงก์ตามขวามุมบนนี้ได้เลย มันเป็น indicator นะครับ Profit Line พี่แดง double click เข้าไป พอ double click เข้าไปปั๊บ ไม่มีการตั้งค่าใดๆนะครับ มีแค่ขนาดตัวอักษรแล้วก็สี พี่แดงกดโอเคปั๊บ มันจะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับ หน้าต่างนี้ชื่อว่า Profit Line มันจะมี 2 ตัวเลือกไปดูคลิปเก่าเอานะครับ พี่แดงเลือกไปที่ Profit นะครับ แล้วก็พี่แดงคำนึง Spread ด้วย เพราะว่า spread แต่ละคู่เงินบางคู่มันก็ถ่างนะครับ คราวนี้ระยะตรงนี้เนี่ยพี่แดงมีทุน1,000เหรียญ แล้วยอมเสียได้ครั้งหนึ่งแค่ 20 เหรียญ พี่แดงก็พิมพ์ไปเลยว่าเรายอมเสียเงินได้ 20 เหรียญในการ stop loss ครั้งนี้ถ้าเราเปิดออเดอร์ณจุดนี้นะ เราดูจาก price action เนี่ย แล้วพี่แดงก็กด new เลยนะครับ new เนี่ย <laughs> มันจะมาขึ้นที่แท่งล่าสุดนะ แต่ว่าเราสามารถ double click ให้มันเป็น 3 จุดแล้วเราลากมาได้นะ ก็คือมันจะไปอยู่ตรงแท่งล่าสุด แต่ว่าตอนนี้เราสมมุติมันไม่ได้ล่าสุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราเอาไอ้ตัวแท่งล่าสุดของเราเนี่ยมาเป็นเราเป็นราคาตรง stop loss แล้วกันนะ สีมันจะมองไม่ชัด ตรงนี้นะ แล้วก็ เราเห็นอะไรไหมตัวเลขมันจะเปลี่ยน สมมุติว่าตอนนี้ stop loss ของเราคือแนวด้านบนนี้ถูกไหม แล้วก็กราฟเนี่ยมันวิ่งเราตั้งเปิดออเดอร์อยู่ตรงจุดนี้ เราเอาเมาส์ชี้จุดมานะครับ นั่นหมายความว่าเราจะเปิดล็อตได้ที่ 0.7 0.7 ตรงนี้มันจะคำนวณมาจาก balance ของเราที่มีอยู่ในพอร์ตนะครับ ซึ่งพอร์ตนี้ของพี่แดงมีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าพี่แดงยอมเสียได้ 20 นะครับ มันก็เลยคำนวณออกมาที่ 0.07 ขึ้นอยู่กับว่าเรายอมเสียได้เท่าไหร่ สมมุติว่าเราบอกว่าเทรดครั้งนี้เนี่ยเรามีทุนอยู่หมื่นเหรียญนะครับ เรามีทุนอยู่หมื่นเหรียญ เพราะฉะนั้นเราสามารถทนได้ 100 เราสามารถทนเสียไปได้ 100 เราจะไม่เสียดายมันนะครับ พอคำนวณออกมาปุ๊บเส้นมันจะมาใหม่ ให้เราลบเส้นเก่าออกนะครับ ลบเส้นเก่าออก เส้นใหม่เรา double click ปั๊บแล้วลากมาเลยนะครับ เอาจุดไปไว้ที่จุด stop loss แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เราตั้งใจจะเปิดออเดอร์ เราตั้งใจจะเปิดเนี่ยเลยไอ้สีเขียวนี่มาหน่อยนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดออเดอร์ได้ที่ 0.35 ล็อต นะครับ เราจะเสียเงินตรงเนี้ย100 เหรียญ แล้วถ้าสมมุติว่ามันเทรดแล้วมันได้ไป 1 บล็อก เราก็จะได้เงิน 100 เหรียญ ได้ไป 2 บล็อก เราก็จะได้ 200 เหรียญ ได้ไป 3 บล็อก เราก็จะได้ 300 เหรียญ แบบนั้นเลย แล้วทันทีที่run trend ปั๊บอย่าลืมนะครับ เราก็ย้าย stop loss มาตามไป เอาละ อันนี้สำหรับ MT4 ในส่วนของ MT5 ในส่วนของ MT5 พี่แดงก็เคยให้เครื่องมือไปแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็น EA นะครับ เป็น EA ชื่อว่า Position Size Calculator นะครับ EA เป็นยังไงใช้งานยังไงก็ไปดูที่มุมขวาบน พี่แดงมีลิงก์เก่าทำมาไว้แล้วนะครับ ก็ขออนุญาต double click เข้าไปเลย พอ double click เข้าไปปั๊บ ก็อย่าลืมติ๊กว่า allow algo trading ด้วยนะครับ แค่นั้นเองกดโอเค มันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราโยกย้ายได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ คู่เงินที่มันจะแสดงตรงนี้จะเป็นคู่เงินที่เราเปิดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่แดงขอเปิดที่ GU นะครับ GU Account ของพี่แดงตัวนี้มีทุนอยู่ที่ 5,700 เหรียญ คราวนี้เราก็มาคำนวณดูว่าเราจะเทรดที่ตรงไหนอ่ะพี่แดงเอาตรงนี้บ้างนะกันเพราะมันกล่องมันอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะเราเห็นตรงนี้ไหมมันเป็น price action อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราตีบล็อกเลยนะตีบล็อกเลย นั่นหมายความว่า stop loss ของเราจะอยู่ด้านบนนี้แล้วก็ถ้ามันเลยมาตรงนี้เราจะเปิดออเดอร์ แล้วเราก็ copy บล็อกตรงนี้ลงมาได้เลยนะครับ คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะมาดูว่าระยะ stop loss ของเราเป็นเท่าไหร่เราก็วัดเลยครับ ระยะตรงนี้จนถึงปลายกล่องของเราก็คือ stop loss 209 จุด เราก็มาเขียนตรงนี้เลย พิมพ์ตรงนี้ลงไป 209 นะครับ เรามีทุนเท่านี้ เราต้องการความเสี่ยงที่เท่าไหร่ สมมุติเราต้องการความเสี่ยงที่ 2%เรากด calculate เลย นั่นหมายความว่าตรงนี้เราเปิดออเดอร์ที่ lot size 0.48 นะครับ แล้วถ้าเราเสียเงินเราจะเสียที่ 100.16 เหรียญ เขาจะคำนวณออกมาว่าเราต้องเปิด lot size ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเสียเสียที่เท่าไหร่ เนี่ยแหละครับ เป็นการ Money Management นั่นหมายความว่าถ้าเราเทรดแล้วเสีย เราก็จะจำกัดการขาดทุนของเราที่ 2%แต่ถ้าเราได้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราจะตัดสินใจละ อย่างโดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวพี่แดงรู้สึกว่าให้เรากำหนดไปเลยครับ จะเอา2ต่อ1ก็ได้ ถ้ามันจะวิ่งต่อขายหมูอะไรก็ช่างมัน เราไปรอหาจังหวะใหม่ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าในกราฟของรูปแบบ forex เนี่ยมันจะเน้น swing trade มากกว่าเป็นเทรนด์แล้วมันขึ้นอยู่กับ time frame ที่เราดูด้วยถ้าอย่างตรงนี้พี่แดงเปิดที่ time frame 1 ชั่วโมง ถ้าเราเอากล่องมาวางเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะได้ประมาณ 3 กล่อง แต่ถ้าเราวาง 2 กล่องเนี่ยได้ชัวร์ๆเราจะเอาแบบชัวร์หรือเราจะเอาแบบตามน้ำอันนั้นแล้วแต่เราแล้วแต่เทรดเดอร์แต่ละท่าน เห็นไหมครับ อย่างสมมุติตรงเนี้ย มันพัวพันเสร็จแล้วมันสมมุติว่า breakout ตามแนวที่เรากำหนดมาเนี่ยมันได้แค่กล่องกว่าๆเองไม่ถึง 2 กล่องด้วยซ้ำนะแต่ตรงนี้มันอาจจะได้ 4-5 กล่อง เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่กราฟ แต่ถ้าเป็นหุ้นนะโอ้โหบางที 10 กล่อง 20 กล่องได้กันไปยาวไปเลยนะครับเพียงแต่ในหุ้นเนี่ยมันไม่ได้มีเครื่องมือที่มาช่วยให้เราคำนวณหรืออะไรได้ง่าย ๆ แบบนี้เหมือนกับ MT4 นะครับแต่แน่นอนว่าหุ้นมันก็ขยับไม่ได้รุนแรง แต่จะเน้นเป็นเทรนด์ซะมากกว่า เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเครื่องมือนะครับ มาทางพี่แดงพี่แดงจะเน้นทางสายเทคนิคถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มานั่งคำนวณเองหรอกเราก็มาใช้วิธีการเครื่องมือต่างๆ ให้มันคำนวณให้ง่ายขึ้น แล้วเราเทรดด้วย mindset ที่ถูก มันก็มีโอกาสที่จะอยู่ได้ระยะยาวนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะเป็นตอน Money Management ตอนสุดท้ายละ จะเป็นการคำนวณแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าลงในหุ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ